ดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝัน ที่ผมจะพาเข้ามาชมก็คือ ต้นจำปาจำปีขาวอายุ700ปี ที่ผมบอก นี้เป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนบางกลางเท้า กับ พ่อขุนศรีอินทราทิต อยู่ที่วัดกลางอำเภอนครไทย แต่ที่ผมจะพามาชมก็คือจุดนี้ ต้นจำปีจำปาขาว เขาบอกว่ามีอายุมากกว่า700ปีครับ ถ้าเป็นอย่างที่พูดก็น่าจะเป็น ต้นจำปีขาวที่ จำปาขาว ที่อายุยืนที่สุดเท่าที่เห็นมา หลังจากที่ผมเห็นต้นโพ ที่วัดนครชุมอายุ600กว่าปีตั้งแต่พระเจ้าลิไทยมาปลูกไว้ ก็ยังอยู่แล้วก็ต้นมะขาม ที่ในตำนานเรื่อง ขุนแผน เด็ดใบมะขามเสกให้เป็นผึ้งไล่ต่อยศัตรูตอนนั้นผมก็เคยเห็นมาแล้ว ที่นี่คือต้นจำปียักษ์ อยู่ที่วัดกลาง อำเภอนครไทยครับ ก็ใหญ่ถึงขนาดต้องใช้ไม้ค้ำไว้ ก็มีอนุสาวรีย์ถิ่นของอำเภอนครไทยน่าจะเป็นถิ่นของ ตอนพ่อขุนบางกลางเท้า พ่อขุนศรีอินทราทิต อันนั้นทำไมเขาเรียกต้นจำปายายจำปาขาว
ฝาขาวขาว
เหรอ กับจำปีนี่คือเดียวกันไหม
ไม่อันเดียวกันจำปีนะ
ตั้งหากเหรอ
จำปีนะ
อ๋อทาง นั่นเหรอต้นจำปี
นั่นแหละเขาเรียกต้นจำปีอันนี้ต้นจำปา
เออทำไมเรียกอย่างนี้ล่ะ
แต่ไทยทางนอกเขาเรียกจำปานะ
ใช่อันนี้คือจำปี
อันนี้จำปา
บ้านผมเรียกจำปีถ้าอย่างเงี้ย
จำปาขาว
ใช่
ในประเทศไทยมีต้นเดียว
ก็อ๋อเหรอ อายุ700ปีใช่เหรอ
700 788แล้ว
788ปี ก็ ตอนนั้นก็ไปเห็นต้นโพที่วัดนครชุมพระเจ้าลิไทยปลูกไว้ก็600กว่าปีจะ700แล้วมั้ง ทางผมเรียกต้นจำปีแบบนี้ใบแบบนี้ ผมก็งงอยู่ ทางนั้นทางนี้อันนี้เรียกต้นจำปีก็คือต้นจำปาทางบ้านผมเรียก อันนี้วัดเก่ากี่ปีแล้วยาย ประมาณ
ดอกข้าวนวล
ล่ะ
ป่าธรรมดานี่มันสีเหลือง
ล่ะ
นี่มันข้าวนวล ดอกที่เขาถ่ายรูปไว้นะเตอ่านก็ไม่
เห็นแล้วครับ ผมก็งงอยู่อ่ะ อันนี้คือวัดกลางใช่ไหม วัดกลางอำเภอนครไทยครับ
วัดกลางวัดพ่อคุณบาน
อ๋อ
ข้าว
สร้างมานานหรือยังยายวัดนี้
นะ
วัดนี้สร้างมานานยัง
ตอนโบสถ์พุทธชินราชใช่ไหมวัดเนี่ย
เลอ ก่อนโอ้ ก่อนพิษณุโลกวัดพระพุทธชินราชเลยเหรอ ก็น่าจะเป็นไปได้นะแต่เขาไม่ได้บูรณะก่อนนะ
อ้อม จากวัด นารันเข้า
ฮะ
นารันเข้า นะ อ้อมที่โบสถ์นารันเข้า
ตรงโบสถ์นี่เหรอ
โบสถ์นี่ก็โบสถ์โบราณเลยตอนโบสถ์พุทธชินราชใช่ไหม
เหรอโบสถ์อันนี้นะ แล้วหน้าร้านข้าวคืออะไรนะยาย
โบสถ์นาเมืองนะ
อ๋อ
ที่วัดนาเมือง
วัดนาเมืองไปจากนี่ไกลไหม
นาเมืองวัด โอ้ยไกล10 กว่าโล
อ๋อวัดนาเมือง อ๋ออันนี้โบสถ์นี้ก่อนวัดพระพุทธชินราชเหรอ
ตามของโบสถ์พุทธชินราช
อ๋อ ถ้าสร้างก่อนโบสถ์พุทธชินราชก็ตั้งแต่สมัยโน้นแหละครับอยุธยาเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนแต่คงจะไม่กล้าเข้าข้างใน ก็คงจะประมาณเพราะว่า บูรณะตกแต่งใหม่แล้วก็ มันไม่มีสงครามเข้ามาใกล้มันก็อยู่ได้ที่เห็นเราเห็นซากปรักหักพังมันก็คือ สงครามกันก็เผาเมืองประมาณนั้น อ๋อเขาก็คงไม่ให้เข้าผมไม่กล้าเข้าอ่ะ เขาเข้าได้อยู่ แล้วก็ เงียบ โอ้สร้างกว่า ก็เป็นไปได้ครับ โบสถ์เก่าแก่ ได้บูรณะใหม่ อันนี้คือวัดกลางอำเภอนครไทย ยายก็บอกว่าสร้างแต่สมัยพ่อขุนบางคลางเท้าพ่อขุนศรีก็ก่อนสุโขทัย ก็เป็นไปได้ ครับ <laughs> ส่องดูแล้วยายไม่กล้าเข้ากลัวกลัว อันนี้อยู่ที่อำเภอนครไทยนะครับวัดกลางนครไทยถ้าเพื่อนๆอยากเห็นต้นจำปาขาว อายุ700 ปีก็แวะเข้ามาดูได้